ฮัลโหลหนึ่งสองสามเสียงเข้าไหม เสียงน่าจะเข้านะ อะไรวะเนี่ย โอเคครับกลับมาแล้วนะ ไม่รู้ว่าเสียงเข้าหรือเปล่า เพราะว่าผมเสียบชาร์จไป ผมอ่าอัดในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ นี่คือโทรศัพท์เครื่องผมนะครับ นี่โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง ในในตาผมเนี่ย เออเห็นนะครับ ผมอะไรของผมไม่พูดเลยก็ไม่รู้ อะไรอยู่ข้างหลังวะเฮ้ย ไปไกลๆเลยนะ อะไรมันอ๋อ ศพผมนี่ว่าหัวขมำเลยโอ้ <laughs> อย่างชอบเลยเกมเนี่ย ก็เข้าไปดิลูก เฮ้ยดูมันค่อยๆเดิน รู้สึกว่าผมน่าจะต้องมี แบบอ่าอะไรวะ แบบของมาล่อด้วยนะครับนะ ซึ่งผมจะทำยังไง ผมจะต้องทำไง ผมยังทิ้งของไม่เป็นเลยตอนนี้ What อย่างนี้เหรอ อะไรอ่ะอ๋อ what the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังงงอยู่ งงจัดเลยด้วยตอนนี้ โอเค <coughs> ซุ่มดูกัน เราต้องซุ่มดูอย่างเงียบๆเราต้องซุ่มดูอย่างเงียบๆนะผู้ชม เราต้องซุ่มดูอย่างเงียบๆ มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว ไม่เห็นมันได้ผลเลย เฮ้ยมันหรือมันได้ผลแล้ว อืมตายซะเถอะนะอ๋อ มีกับดักแบบอื่นไหม Bird Trap บักเน็ต โอ้ย กูต้องทำยังไงวะ หาแครอทเหรอ โอ้ย บ้าเอ้ย ของเต็มตัวอีกโอ เออ แม่งจะค่ำแล้วกูยังไม่ได้เรื่องอะไรเลย เอาเป็นว่าผมจะลงไปสำรวจทางด้านใต้แล้วกันนะครับ อาจจะเจออาหารแถวนั้นก็ได้นะครับ ทำไมได้ยินเสียงมัน creeper เฮ้ยผมหลอนแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับเดินตามทางไป มันมียัง ทำไมทางเป็นทางแบบนี้ power เก็บอะ โอ้ โอ้ my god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  เอามีกันนึงได้ไหม <coughs> ไม่ชอบความมืดครับคุณผู้ชม ชอบความสว่าง ไอ้วิญญาณนั่นก็ตามติดซะเหลือเกิน ในตอนค่ำก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็ต้องรอต่อไป ทำสคริปต์ก็ไม่ได้ อุ้ย ยังตกใจนี่อยู่เลย ไอ้ตาขวาง เออ เก็บมานะครับ กินหน่อยก็ดี งำงำงำ อ่ะ สี่สิบสี่ครับ กินเข้าไป ไม่ช่วย ลดกว่าเดิมเลย บ้าเอ้ย แต่ซีดเพิ่มจริงนะครับผม กินดูละ อันนี้คือเครื่องอะไรอยากรู้ อ่า พยายามอ่านอยู่ Saying Machine ใช่ไหม Unlock New Crafting What the fuck <laughs> I don't know that แต่ผมจะลองคราฟแล้วกัน อืม ลองไหม ลองคราฟไหม ลองวางไหม คืออะไร อ่า มันคืออะไรครับ อ๋อ มันทำให้คราฟได้เยอะขึ้นนี่เอง อ๋อ อ๋อ ทำให้คราฟอะไรได้อะ โชเวล อะไรอีกวะ อะไรเนี่ย Move the ground around อะไรเนี่ย เชียว ถ้าถามว่าสิ่งที่ อุ้ย มันทำฟาร์มได้ แล้วผมต้องเอาขี้มาจากไหนอะ ไม่รู้เลย กับดักมันทำอะไรเพิ่มได้ไหม ก็ยังค้าเพิ่มไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่มีอุปกรณ์ ผมไม่มีอุปกรณ์ นี่ไง ไม่มีอุปกรณ์นะครับ นี่ไงดาบ spear หอก spear หอก แฮมแบต รอให้มันเช้าดีกว่าครับ เอาแล้วผมเผลอคาบอีกอันนึงมาแล้ว ใช่ไหม ไม่ใช่ โอเค โอเค รอตัวไป อ่ะ ลองดูดิมันทำอะไรได้วะ ทำอะไรได้ ทำอะไรได้เนี่ย อายเอ้ย ผมคาบอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย ทิ้งไป อ๋อ ทิ้งอย่างไร โอเค โอเค อะไร เครื่องเพชรล่ะ บอร์ด ช่างบ้านเหรอ รู้สึกว่านี่น่าจะเป็น crafting table ของเกมนี้นะครับ โอเค เดินทางต่อกันเลย ลืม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  ยังไม่เช้านี่หว่า ยังไม่เช้าแล้วทำไมวะ ก็เดินทางต่อไปเลย เดินทางต่อท่านผู้ชม เดินทางแต่เช้ามืดถึงไว เห็นไหมเช้าแล้วแป๊บเดียว เดินทางแต่เช้ามืดมันถึงไวผมบอกแล้ว ข้างทางมีอะไรไหม มีผึ้งนะครับ มีผีเสื้อนะครับ เฮ้ยเบอร์รี่ เบอร์รี่ เบอร์รี่ เฮ้ยรูอะไรอ่ะ รูอะไรอ่ะ ไม่รู้ ไม่อยากรู้ อยากรู้อยู่แต่ มันรูอะไรอ่ะ ไม่มีช่องสำหรับใส่อาหารครับ ขวานเก่าๆพังๆก็ทิ้งไปเถอะนะ ทิ้งของไม่เป็น ทิ้งไป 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 ทิ้งไปดิ ก็ทิ้งดิเออ อืม เพราะว่าผมอาจจะมีปัญหากับเกมนี้จริงๆแหละ โอเค เรียบร้อยแล้ว กลับเข้าเดินเส้นทางกันต่อ จะเดินไปจนกว่าจะเจอเมืองอ่ะ ถ้ามันเป็นพื้นนี้มันน่าจะมีเมืองนั่นแหละ จริงไหม ดูที่มีอะไร ไม่มีอะไรก็แค่วิ่งกลับมาแค่นั้น ผึ้งตอมดอกไม้ ทำไมได้ยินเสียงแปลกๆวะ อุ้ย นี่มันต้นอันนั้นนี่ว่าต้นในอันอะไรวะ อ่า คุณปูโรแลก How bad at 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 can I be ตัดมันซะเลย ต้นเบิร์ดหรือเปล่า ชื่อมัน Bridge Netherlands Tree อะไรไม่รู้ อะไรเนี่ย ต้นมัน ต้นอ่อนมัน ปลูกมันซะ ตัดแล้วก็ต้องปลูกคืนนะครับ กระต่ายมีเขา โอเคครับ เดินทางต่อกัน โอเค เหยียบนกตายแล้วจังหวะนี้ ทำไมมีเป็นบวก นี่เป็นหลุมเป็นบ่อ อ๋อ แหลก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  เออทำไมเป็นหลุมเป็นบ่อเอ้ย What the fuck What the fuck is that? โอ้ยผมหิวดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว what the fuck <gasps> ตายซะเถอะตายซะเถอะโอ้ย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 ไอเวนเอ้ยไอเวนเอ้ยใครจะรู้ว่าตีไม่ได้ปะเอาสิสุดทางแล้วโว้ย ตายแล้วผมโดนทิ้งแล้ว โอ้ยใครจะรู้ใครจะรู้ใครจะรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ ตีมันตีอะไรก็ตีไม่โดนเอา ผมเผลอไปตีผีเสื้อตาย แถมเข้ามาในป่าอะไรก็ไม่รู้ด้วยโอ้ยนี่แครอท แถมมีตัวอะไรเยอะแยะใต้ดินก็ไม่รู้ด้วย อะไรวะเนี่ยเกมนี้มันน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอวะ เดินทางมาตั้งไกล กูหิวจะตายห่ามึง ไม่มีอะไรให้กูเลย อ่าแครอท แครอท ต้องใช้ชีวิตยังไงวะ จะรอดไปได้เนี่ย ต้นไม้กูตัดเป็นร้อยต้นแล้ว อุ๊ย What the fuck is shit bro? What the fuck?
ตกใจหมดเลยเวนเอ้ย มันล่อผมไปฆ่าวะเนี่ย อุ้ย ลาก่อนไอ้ไก่น้อย ข้าพเจ้าจะกลับบ้านของข้าพเจ้าบัดเดียวนี้ ข้าพเจ้ามาอยู่ทำไมวะ เอามันโตต่อหน้าต่อตาผมเลย บ้าเอ้ยผจญภัยครั้งนี้มันได้อะไรเนี่ย ไม่เห็นได้อะไรเลย ได้ยินเสียงฝีเท้าอื่นที่ไม่ใช่เสียงฝีเท้าของผม ได้ยินเสียงฝีเท้าอื่นที่ไม่ใช่เสียงฝีเท้าของผม คิดมาก ผมคิดมากไปเองแหละ แต่หูฟังก็คิดมากอย่างเงี้ย รู้สึกเหมือนมีอะไรคลืบคลานอยู่ใต้ดิน แต่ผมใส่แว่นดำผมก็เลยมองไม่ค่อยชัด ไปทางนู้นแล้วกัน ดูท่าจะปลอดภัย หรือเปล่าไม่รู้ มันเกาะอะไรวะเนี่ย มาอยู่ที่ไหนเนี่ย ลงน้ำก็ไม่ได้เกมอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ขาชา นั่งท่าขัดสมาธิ เอาเอาละเว้ย เอาละเว้ย มันเริ่มมืดแล้วเว้ย เอาจริงนะ ได้ยินเสียงฝีเท้าอื่นที่ไม่ใช่เสียงฝีเท้าของผมเหมือนตอนนี้ อย่าพูดอะไรที่มันทำให้น่ากลัวดิว่าไอ้แคน จะไปไหนอีกดีเนี่ย ตรงนี้ไหม อ่า ไปก็ได้ ตอนนี้คือผมแบบ ใช้ชีวิตท่ามกลางความ หิน ผมเจอหินก้อนเมื่อกี้ ผมจะทำการตัดมันขุดมันซะเดี๋ยวเร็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 วเดี๋ยวแสงสว่างต้องการแสงสว่างนี่ไงเนี่ย What the fuck are you doing? โอเค นี่คือสิ่งที่ฉันต้องดูอิง ต้องดูอิง เพื่อความอยู่รอด เอาวันทำอะไร อู้ไม่ เอเมน อ่า ขอพระเจ้าคุ้มครองข้าพเจ้า เออ อย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลย โอ้ my god เอาล่ะคงจะจบซีรีส์ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนี่ย คงต้องจบซีรีส์ไว้แต่เพียงเท่านี้แหละ มันเข้ามาในหูผมแล้ว ไม่มีละ โอ้ อุ้ย ตกใจเสียง เอ็กซ์ พี ขึ้น เป็นว่าเอาชีวิตรอดได้แค่สี่วันนะครับ เอาชีวิตรอดได้แค่สี่วันเท่านั้น สี่วันเท่านั้น เล่นอีกอ่ะ อยากเล่นอีก อย่างนั้นก็เริ่มวันที่หนึ่งก็ได้ เอ้ยแต่ผมอัดมานานแล้วนี่หว่า อัดนานแล้วทำไม ไม่เป็นไรใช่ไหม อัดนานแล้วไม่เป็นไรหรอกนะครับ ใช่ไหม เออ ขอจบคลิปไปเดี๋ยว มาเริ่มเกมใหม่กันเลย มาเริ่มเกมใหม่กันเลย ผมรู้แล้ว ตอนเช้าผมต้องตัดไม้ เก็บหญ้า หา Crafting Table ใช่ ผมต้องทำ Crafting Table ก่อน ไม่ใช่ Crafting Table มันเรียกว่าอะไรวะ โต๊ะวิทยาศาสตร์ น่าจะเรียกอย่างนั้น โอเค What Who are you I don't care นี่ไง เอ้ย เจอมา เกิดมาเจอไอ้นี่เลย แถมอยู่ในป่าของคุณปู่โรแลกด้วยนะครับเนาะ เก็บมาให้หมด เก็บมาให้หมด ผมยังไม่รู้วิธีจับนกนะครับ เดี๋ยวไปดูในยูทงยูทูบก็ได้ แต่ผมก็อยากจะลองชีวิตรอดด้วยตัวเองนะ แต่มันเป็นไปไม่ได้ไง มันเป็นไปไม่ได้นะ เออ จะตายวันตายพรุ่งเนี่ย โอเค อุ้ย what the fuck อืมไอ้เหี้ยนี่ อยากตายมากมั้งสัตว์ โดนต่อยตายแล้วเถอะไอ้เวน เออ เอ้า ไม่ดรอปเนื้ออีกเหรอ ขี้งกเอ้ย โถ ไอ้บ้า อย่าให้เห็นหนึ่งนะ เพลงขึ้นนี่อะไรวะ ทำไมเพลงขึ้น ทำไมไม่เขียนว่ากลาส กระจกอะ อ๋อหญ้า อ่านว่าไงเป็นกระจกวะ เพลงหยุดดี เออ ยังไม่หยุดอีก evergreen ตัดต้น evergreen ต้นไม้ evergreen เอ้าฝนตกไอ้บ้าเอ้ย แบตผมจะหมดครับท่านผู้ชม ผมต้องถอดแว่นแล้วถ้างั้นไม่ไม่ไม่ผมไม่ให้ทุกคนสบตาผมหรอก เพราะว่าเราจะไม่ได้สบตากันอย่างแน่นอน <laughs> มืดชิบเป่งเลยเว้ย ปิดคลิปแค่นี้ดีไหมเนี่ย Thank for ผมปิดคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับนะ ได้ไหมวะ มัน save ได้ไหม เออ นี่ไง save and out ได้อยู่ โอเค แต่ผมขอตัดไม้ก่อนนิดนึง หัวหมูเว้ยเจอหัวหมูแล้ว โอ้ยแมลงวันมันเยอะจังวะเหี้ยตอมหัวกูเนี่ย หยุดตอมดิ <gasps> โอ้ my god what the fuck ตายซะ monster โอ้ย monster ตาย ยังไม่ตายอีกเหรอตายตายเลย เออ โอ้ย ลำบากลำบน มืดก็มืดแว่นตาก็ใส่ทำไม ต้องเพ่งเอาเนี่ย โอ้ โอเค จบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม งั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดอะไรก็เรื่องของท่านนะครับ หรือมันจะไม่กดก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมจะปิดคลิปแล้วนะครับ ดูมาถึงตอนนี้ได้ก็บุญหัวแล้วครับผมนะ ดูมาถึงหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยครับ คุณดูมาถึงหรือเปล่า คุณดูถึงตอนนี้ไหม ถ้าคุณดูถึงตอนนี้นะครับ มาปิดคลิปดีกว่า บ๊ายบาย อะไรวะ Don't worry we'll be waiting for you ผมอ่านออกแต่แปลไม่ออกครับ ก็เอาเป็นผมจะออก โอเค จบคลิป